สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับส้มแขกกันนะคะ ส้มแขกเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและก็ศรีลังกานะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็นิยมปลูกกันมากทางภาคใต้นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเดินตามตลาดนัด หรือ เขาก็จะเห็นว่าเป็นชิ้นๆบางๆนะ ส้มแขกเนี่ยเป็นชนิดที่ตากแห้งนะ เขาก็จะนำมาตากแห้งจนมีสีหมองๆนิดนึงนะ ซึ่งนำมาใช้ได้เป็นเวลานาน โดยวิธีการนำมาใช้ก็ง่ายมาก เพียงแค่เอาไปล้างน้ำแล้วก็มาใส่ลงในหม้อได้เลยนะ เพียงไม่กี่นาทีเนี่ยกลีบก็จะเพิ่มความเปรี้ยวแบบนุ่มๆ พร้อมมีกลิ่นหอมชวนรับประทานยิ่งขึ้นนะ โดยจะนำมาต้มเป็นน้ำดื่มก็ได้เช่นกันนะ ด้วยการนำเอาส้มแขกเนี่ยมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆ นำเอาเยื่อแล้วก็เมล็ดออก แล้วก็นำมาตากแดด แล้วก็นำไปใช้ในการปรุงอาหารให้มีรสเปรี้ยว เช่น แกงส้ม แกงเลียง ต้มปลา ต้มเนื้อ อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ การใช้ใบแก่ของส้มแขกเนี่ยก็จะนำมาผสมกับยางพาราเพื่อนำไปเป็นปฏิกิริยาเนาะของยางพาราให้แข็งตัวเร็วยิ่งขึ้น ด้วยการนำใบแก่ประมาณ 2 กิโลกรัมผสมกับน้ำ 10 ลิตร ทิ้งไว้ 1 สัปดาห์เนาะ แล้วก็มาผสมกับยางพารานะ อันนี้ก็จะเป็นกระตุ้นให้ยางพาราเนี่ยแข็งตัวเร็วยิ่งขึ้นนะ คราวนี้เรามา รู้จักสรรพคุณของส้มแขกกันนะคะ ข้อ1เนาะ ส้มแขกก็จะช่วยบรรเทาอาการไอ ข้อ2ก็เป็นยาขับเสมหะ ข้อ3ก็ผลแก่นำมาใช้ทำเป็นชาลดความดันหรือว่าใช้ดอกก็ได้นะคะ ข้อ4ช่วยรักษาโรคเบาหวานด้วยการใช้ดอกตัวผู้เนี่ยต้มกับน้ำนะคะ ข้อ5ใช้เป็นยาสมุนไพรช่วยในการฟอกโลหิต ข้อ6ทำเป็นยาแก้กระษัยด้วยการนำมาตากแห้งแล้วก็นำมาต้มกับน้ำผสมกับรากมังคุดแล้วก็รากจาบูนะ ข้อ7ตำรายาพื้นบ้านที่ใช้ส้มแขกนำมาทำยาบรรเทาอาการปวดท้องในสตรีมีครรภ์นะ ข้อ8ส้มแขกเนี่ยมีสรรพคุณใช้เป็นยาระบายอ่อนๆนะ ข้อ9ใบสดนำมารับประทานช่วยแก้บรรเทาอาการท้องผูก ข้อ10มีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะ ข้อ11รากใช้เป็นยารักษานิ่ว ช่วยในการนำมาตากแห้งเนี่ยแล้วก็ต้มกับน้ำดื่มเนี่ย ผสมกับรากมังคุดแล้วก็รากจาบูนะ ข้อ12ผลส้มแขกเนี่ยมีสรรพคุณช่วย ความอยากอาหารนะลดความอยากอาหารแล้วก็ความรู้สึกหิวได้ด้วยนะข้อ 13 ช่วยเร่ง ระบบการเผาผลาญของอาหารข้อ 14 ช่วยดักจับแป้งและไขมันจากอาหารที่รับประทานเข้าไปข้อ 15 สารสกัดจากพวกส้มแขกเนี่ยช่วยทำให้ลำไส้เนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ขับไขมันออกนะข้อ 16 ส้มแขกช่วยลดน้ำหนักเนื่องจากส้มแขกเนี่ยมีกรดนะมีกรด ไฮโดรลิก ซี ชิติกนะซึ่งมีสรรพคุณในการลดน้ำหนักแล้วก็ช่วยลดไขมันส่วนเกินของร่างกายได้ด้วยข้อ 17 มีคุณสมบัติช่วยในการสกัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้งและน้ำตาลเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมตามร่างกายแต่จะนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานให้ร่างกายเนี่ยนำไปใช้แล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยนะข้อ 18 ส้มแขกเนี่ยช่วยลดความอ้วนช่วยกระตุ้นไม่ให้ช่วยกระตุ้นให้ ร่างกายเนี่ยเอาไขมันที่สะสม ในร่างกายเนี่ยออกมาใช้เป็นแปลงเป็นพลังงานแล้วก็นำไขมัน ที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยให้ลดลงซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำหนักลดลงอย่างช้าๆประมาณ1กิโลกรัมภายใน 3-4 สัปดาห์นะ ต่อมาก็เป็นประโยชน์ของส้มแขกเนาะใบแก่นำไปทำชาได้มีกลิ่นหอม ข้อ 2 ใบอ่อนส้มแขกใช้มาลองปลานึ่งข้อ 3 ประโยชน์ของส้มแขกผลส้มแขกก็ใช้ในการมาแกงส้มนะข้อ 4 ประโยชน์ของส้มแขกใช้มาปรุงรสอาหารได้ด้วยเนาะมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆเอาเยื่อและเมล็ดออกนำมาตากแห้งนำมาปรุงรสเพื่อให้เกิดรสเปรี้ยวนะอันนี้ก็คือประโยชน์และสรรพคุณของ ส้มแขกนะ โอเควันนี้ก็ มาแบ่งปันข้อมูลสรรพคุณและก็ประโยชน์ของส้มแขกเพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอบคุณที่มาของข้อมูลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ